เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้ารถเราเสียอยู่กลางถนน เปิดไฟครบทุกอย่างแล้ว แต่ดันมีรถอีกคันขับมาชนเราเนี่ย คนที่รถเสียอย่างเราจะผิดด้วยหรือเปล่า วันนี้มีฎีกาที่ 4721/2529 มาเล่าให้ฟังครับ เรื่องก็คือจำเลยที่2เนี่ยรถเขาเกิดเสียอยู่กลางถนนเลยครับ เขาก็พยายามจะเลื่อนรถให้พ้นทางแล้วนะ แต่ว่ามันเลื่อนไม่ไหวจริง ๆ เขาเลยจัดการเปิดทั้งไฟกระพริบหน้าหลัง แล้วก็เปิดไฟใหญ่หน้ารถไว้ด้วย เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่สังเกตแล้วว่ามีรถจอดขวางอยู่ ทีนี้ศาลฎีกาก็มองว่า การที่จำเลยที่ 2 เขาทำแบบนั้น ทั้งเปิดไฟกระพริบ เปิดไฟหน้า ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่สมควรแล้วในสถานการณ์คับขันแบบนั้น เพื่อแสดงให้รถคันอื่นเห็นชัดๆ ว่ารถของเขากำลังกีดขวางการจราจรอยู่นะ ระวังด้วย แต่แล้วจำเลยที่ 1 ก็ขับรถมาด้วยความเร็วครับ แล้วก็ชนเข้ากับรถของจำเลยที่ 2 ที่จอดเสียอยู่ จนมีคนได้รับบาดเจ็บทั้งบาดเจ็บธรรมดา และบาดเจ็บสาหัสเลย ศาลท่านก็เลยตัดสินว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะความประมาทของจำเลยที่ 1 ที่ขับรถเร็วแต่เพียงฝ่ายเดียว ไม่ได้เกิดจากความผิดของจำเลยที่ 2 ด้วยเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นจำเลยที่ 2 จึงไม่มีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเราจอดรถเสียแล้วได้ทำตามสมควร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ เช่นเปิดไฟสัญญาณต่างๆ อย่างชัดเจนแล้ว คนที่ขับมาชนเราเพราะความประมาทของเขาเอง เขาก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับ ใครเคยมีประสบการณ์คล้ายๆ แบบนี้ หรือมีเรื่องอยากแชร์เกี่ยวกับรถเสียกลางถนน หรืออุบัติเหตุแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ อยากรู้ประสบการณ์ของแต่ละคนเลย